ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้คุณช่อฟ้าเนี่ยมีคำแนะนำสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังมองหารถนะคะ รถป้ายแดงหรือว่ารถมือหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกแต่ว่าต้องดูที่กระเป๋าเงินก่อนนะคะว่ามีมากน้อยขนาดไหน
อืม
ครับ
บางคนบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ เงินไม่ค่อยมี แต่ว่าอยากจะได้รถงั้นขอเป็นรถมือสองแล้วกัน
ถูกต้องครับยุคนี้เนี่ยก็ต้องรถมือสองนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยจะซื้อรถมือสองทั้งทีต้องดูอะไรบ้างไม่งั้น
เออ ค่ะ
อ๋ออันนี้
อาจจะถูกย้อมแมว
อ๋อ
ยาก
ขายได้
ยิ่งเป็นผู้หญิงอะคือไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของเครื่องยนต์
ค่ะ ต้อง
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปที่เต็นท์รถของผมดีกว่า
อืม
โอ้มีเต็นท์เหรอคะ
ค่ะ
มีเต็นท์รถของผมเป็นของตัวเองเราด้วยถูกต้องครับคุณผู้ชมครับการซื้อรถมือสองแต่ละครั้งแต่ละคันคุณผู้ชมครับคือมันต้องดูหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบมากเลยนะครับแล้วที่สำคัญแม่อย่างที่บอกไปนี่แหละครับว่าเงินมันน้อยเพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจซื้อเนี่ยต้องดูให้ดีจะดูรถทั้งทีต้องดูอะไรบ้างโดยเฉพาะรถมือสองอย่างแรกก็คือต้องดูเรื่องของภายนอกตัวรถกันก่อนครับคุณผู้ชมมาเลยฮะรถคันนี้คุณผู้ชมครับอ้าวต้องดูภายนอกเนี่ยต้องดูให้ดีคุณสจีดู
โอ้มีอาชีพเสริมนะ ค่ะ
ค่ะ
ว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงมีรอยบุบไหมรอยเฉี่ยวชนหรือเปล่าแล้วที่สำคัญนะครับสีมันถลอกหรือเปล่าสีเป็น
เออ
อืม
สีเดิมหรือเปล่าด้วย
ค่ะ
บางทีเขาบอกว่าคันนี้สีแดงเอ้าพอไปดูไม่ใช่ละเป็นสีขาวหรือบางทีอาจจะเป็นสีถลอกแบบนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมต้องดูให้ดีแล้วที่สำคัญต้องดูถึงเรื่องของโครงสร้างภายนอกของตัวรถให้ดีด้วยหลังจากภายนอกเสร็จแล้วดูไปถึงเรื่องของภายในตัวรถครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ภายในตัวรถเนี่ยดูสภาพภายในเนี่ยดูอะไรกันบ้างครับดูตั้งแต่ว่าคอนโซลต่างๆเนี่ยนะครับมันมีรอยแตกรอยบุบไหมนะครับลองปรับดูเรื่องของเครื่องปรับอากาศใช้งานได้ดีหรือเปล่าเครื่องเสียงใช้งานได้ดีไหมนะครับระบบไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่าลืมเข้าไปดมดูหน่อยนะฮะ
ฮะ ต้องดมด้วย
ข้างในตัวรถต้องดมดูด้วยครับว่ามันมีกลิ่นอับหรือเปล่าเพราะแบบนี้ครับบางทีรถที่จอดทิ้งไว้นานๆหรือบางทีรถที่ถูกน้ำท่วมไป
ค่ะ
ค่ะ
เจอเรื่องของน้ำท่วมมาข้างในเนี่ยสภาพมันอาจจะไม่ค่อยโอเคอาจจะมีเรื่องของเชื้อราต่างๆขึ้นถ้าหากว่ารถมีกลิ่นอับเพราะฉะนั้นต้อง ตัดสินใจก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งซื้อหลังจากนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของเลขไมล์รถยนต์กันหน่อยดีกว่าถามคุณสจีเลย
ค่ะ
ไหนๆก็มีรถนะครับปกติแล้วรถที่ใช้งานประมาณสักปีหนึ่งเลขไมล์รถยนต์จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่1ปีจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กิโลเมตรค่ะ
30,000 กิโลเมตรต่อปีใช่ไหมครับถูกต้องครับนี่คือเป็นโดยปกติของรถทั่วไปนะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่ารถคันนี้ใช้งานมากหรือน้อยบางทีถ้าหากว่ารถสภาพใหม่เอี่ยมเลยเลขไมล์อาจจะไม่ถึง
ค่ะ
30,000 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นรถโอ้โหสภาพสมบุกสมบันมากๆเลยนะครับแต่ว่าเลขไมล์ไม่ถึงเพราะฉะนั้นอาจจะถูกเจ้าของอู่เนี่ยเขาย้อมแมวได้นะครับเพราะว่าเลขไมล์มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ครับคุณผู้ชมนอกจากเลขไมล์แล้วนะครับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องของปีของรถยนต์ครับให้ดูด้วยนะครับว่าประวัติปีรถยนต์นั้นต้องมีความชัดเจนต้องเป็นปีที่ผลิตแต่ไม่ใช่ปีที่จดทะเบียนเพราะว่าปีที่มีการผลิตนั้นมีความสำคัญถ้าหากว่าปีที่ผลิตนานๆ
อืม อืม ค่ะ
อ่า
อืม
ราคาก็จะไม่แพง
อ
ค่ะ
ยกเว้นบางรุ่นบางคันที่แบบเป็นรุ่นเก่าเก็บจริงๆ
า ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งแพงยิ่งดีรถคุณสจีกี่ปีแล้วครับ
อุ๊ย ถามแบบนี้คือบอกคุณผู้ชมเนี่ยระวังกันหน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนซื้อรถรุ่นเก่ามา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่ยอมจดทะเบียนไง
เออ
นี่ไง
รอข้ามปีก่อนเพื่อที่จะไปจดทะเบียนอีกปีนึง
เออ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาคนซื้อรถมือสองต้องดูปีที่
ครับ
ผลิต
คือ
ผลิต
อา
ผลิตแล้วกัน
ต้องดูปีที่ผลิตครับดูปีไปแล้วนะครับดูข้างนอกข้างในไปแล้วอย่าลืมดูเรื่องของเครื่องยนต์ขอดูหน่อยนะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงครับมา
ค่ะ
โอ้โห
ดูยังไง
โอ๊
ดูยัง
นี่ฮะ
ย
ไงคุณ
บอก <laughs> มีคนอยู่ข้างในฮะเขาสตาร์ทให้ผมอยู่
เขย่าเหรอ
นี่ทำไมรถสั่นทั้งคันเลยล่ะคะคุณต้นกล้า
รถสั่นแบบนี้เนื่องจากว่าเราต้องดูนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยรอบเดินเบารอบเดินสูงเป็นยังไงนะครับแล้วเวลาสตาร์ทมันมีเสียงแปลกๆแก๊ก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 อะไรหรือเปล่าถ้าเสียงปกติแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของระบบช่วงล่างครับคุณผู้ชมช่วงล่างมีความสำคัญมากๆนะครับอย่างรถคันนี้ขออนุญาตยกขึ้นมาหน่อยฮะ
อืม
อ๋อ
โอ้โฮ
เนี่ยฮะมีพลัง
นี่ นี่อันนี้คือระบบอัตโนมือใช่ไหมคะ
ระบบอัตโนมัติ
ถ้ายกไม่ได้ก็ต้องมุดลงไปดูใช่ไหม
ต้องมุดเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตมุดดูก่อนนะฮะเราต้องดูว่าตอนนี้เนี่ยยางเป็นยังไงมีรอยบุบรอยบวมมันยางมันปริแตกหรือเปล่านะครับแล้วที่สำคัญขอดูฮะ
ค่ะ เออ ไห
ถ้าหากว่าเราดูดีๆนะน้ำมันมันหยดใช่ไหมครับ
นๆๆๆ อ้าว
เห็นหยดน้ำมันแบบนี้ถ้าหยดน้ำมันมันรั่วซึมแบบนี้ต้องแจ้งช่างทันทีนะครับแล้วก็ต้องแจ้งเจ้าของอู่บอกว่ารถคันนี้มันอาจจะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ดูเรื่องของช่วงล่างไปแล้วนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมครับว่าเราต้องเข้าไปทดลองขับจริง
ค่ะ
อืม
ในฐานะที่ผมเองเนี่ยครับเป็นเจ้าของอู่แล้วก็บอกตามตรงเลยว่า วันนี้ขอเรียนรู้การขับรถนะฮะขอเข้าไปคันนี้เลยกันนะฮะ
โอ้โฮ นี่
มาแล้วฮะ
รถสปอร์ตหรูมากเลยนะคะ
<laughs> รถสปอร์ตหรู ต้องลองเหยียบเบรกดูครับแล้วก็ลองดูว่าเบรกมันใช้งานได้ดีไหมมันมีอาการกระตุกหรือเปล่าขับแล้วนี่เป็นยังไงนะฮะเข้ามาในรถแล้วขออนุญาตออกมาจากรถเลยแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวก่อน นั่งในรถไปก่อน
นานๆได้ไหมคะนานๆ
นั่งนานๆดิฉันอยากจะรู้ว่าคุณต้องทดลองนะไฟลงไฟเลี้ยวติดไหมคุณนั่งอยู่แบบนั้นนะคะลองแล้วยังว่าแอร์มันเย็นดีไหม
ข้อเข่าไม่ค่อยจะดีช่วงนี้
เออ
เนี่ยคุณต้นกล้าแล้วรถคันนี้นั่งสบายไหม
ฮะ คุณยังจะชวนคุยอีกเลยครับ
นั่งสบายไหม
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเบื้องหลังมากเลยว่าตอนนี้รถคันนี้นี่เป็นยังไงนั่งสบายฮะโอ้
ค่ะ
ค่ะ
โถงเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเราจะดูว่าเบรกเป็นยังไงแล้วคือต้องดูด้วยนะครับว่าเครื่องส่งเครื่องเสียงนี่เป็นยังไงบ้างที่นั่งปรับดีปรับดีเอ็นดีพอก่อนไหมพอก่อนไหมพอก่อนไหมขออนุญาตพอก่อนนะโอ้โห ตอนนี้
เจ็บเข่ากันเลยทีเดียว
วันศุกร์เนี่ยนะฮะอย่าลืมแกล้งคุณสจีด้วยคุณผู้ชมครับที่สำคัญครับอย่าลืมดูเรื่องของเอกสารประจำรถด้วยนะครับทั้งเรื่อง
เออ ค่ะ
ค่ะ
ของสมุดเรื่องของการจดทะเบียน
อืม
สมุดเข้ารับการซ่อมบำรุงแล้วก็เรื่องของประกันรถยนต์ถึงจะเป็นรถยนต์มือสองเรื่องของประกันก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถูก
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลหลังจากถ้าหากว่าเราเลือกได้แล้วว่าจะรถคันนี้อย่าลืม
ต้อง
ค่ะ
เอาไปที่อู่ซ่อมด้วยครับ
อืม
ให้เขาเช็คสภาพดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
คุณสจี
<laughs> เจ็บเข่า
โอ้โฮแกล้งกันขนาดนี้ฮะ
ดูเอกสารรถแล้วก็ดูด้วยนะว่าเลขตัว
ถูก
อืม
ถังมันตรงกันไหมเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยเหมือนที่บอกไปรู้หน้าไม่รู้ใจบางทีรู้จักกันเนี่ยเอารถมาขายให้ที่ไหนได้เป็น
อืม
ครับ
รถที่แบบย้อมแมวมาก็มีเหมือน
เอ
อืม
กันนะ
อ
นี่ต้องดูดีๆด้วยนะครับคนเรา
ถ้าไม่มีความรู้นะถ้าไม่มีความรู้เรื่องของเครื่องยนต์ก็ไปที่อู่แล้วก็คือชวนเข้าไปเป็นเพื่อน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้แล้วก็จ่ายเงินค่าเสียเวลาให้เขาหน่อย
ถูกต้อง
อื
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมครับ
ม
ค่ะ